เขาว่าบ่ให้เอาหน่อน้อย แต่ว่าออกมาห่างเขาแล้ว กล้าจ่งไว้อยู่บ่จังซี่ บ่เสียดายบ่เนาะ เบิ่ง เห็นไหม โอ้ อวบจน หน่อบักใหญ่หนึ่ง กอนี่ สองหน่อ ไป เก็บไปอีกครับ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับผม หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50 เปอร์เซ็นต์ ทิดชื่นพาเลาะคือเก่า มื้อนี้พ้อกันอยู่ที่เขาอีด่างนะครับ มื้อนี้ก็มาหาโจด มื้อนี้มาสามคน <laughs> มื้อนี้มาสามนะครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิพอได้แน่บ่เนาะโจด หลังจากห่างมาสองมื้อ มื้อนี้กลับมาอีกแล้วครับ เขาอีด่างนะครับผม ไปลุ้นนำกันครับ หาเบิ่งสิมีพอได้อีกบ่นะโจดเนาะครับผม ไปครับ ให้เบิ่งวิวทิวบรรยากาศ ก่อนสิพ้อกอโจดนะครับ ขึ้น สิค่อยเริ่มขึ้นไปเรื่อย แต่ก้อนหินหลายครับ โอ้ สองคนเพิ่นไปแล้ว อุ้ย ก้อนหินไหม ถืกฝน มื่นขนาดเลย ก้อนหินถืกฝน โอ้ พ้อสัตว์ประหลาดครับ สัตว์ประหลาดขึ้นต้นไม้ <laughs> ไปกันครับผม ว้า อุ้ย เห็นไหม มื้อนี้เขาบอกว่าห้ามเอาหน่อน้อย เอาไปแต่หน่อใหญ่ๆ ครับว่า เบิ่ง พุ้นน่ะ ฟังเสียง โอ้ พุ้นน่ะ เต็มกำเลยหน่อเดียว ใหญ่ขนาดเลย เขาบอกให้เอาแต่หน่อใหญ่นี่ หน่อน้อยๆ บ่เอา มื้อนี้คัดเลือกไซส์ใหญ่ล้วนๆ นะครับเนาะ คัดเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆ ไป เก็บไปเรื่อยๆ ครับ ขึ้นมารอบที่สอง มาเบิ่ง เพิ่นกำลังเกิดนี่ นี่ ตุ๊ปูตี้ปีอ้อมกอยแม่ 10 กว่า เออ จะมากระดอกกระเดียนี่ กำลังพ่อน ปาดต้มดีๆ นี่ แต่ก็ได้อยู่ดอก สี่ห้าหน่ออยู่ นอกนั้นก็จ่งไว้ เอาไปต้ม ต้มแจ่ว เอาแค่นี้พอ เหลือนี่ก็จ่งไว้เพิ่นใหญ่ ไว้ผู้อื่นก่อน เขาบอกว่าบ่ให้เอาหน่อน้อย <laughs> โอ้ ย่างเลือกนะครับ ย่างเลือกเอา เอาแต่หน่อใหญ่ๆ โอ้ย ฟังเสียงเพิ่นพูด แต่ละหน่อนี่เต็มกำทั้งนั้นเลย หน่อละ กอละหน่อสองหน่อ เนี่ย ขึ้นไปพู้น ไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่ง เขาว่าบ่เอาหน่อน้อยเบิ่ง <laughs> บ่เอาหน่อน้อย บ่เอาหน่อน้อยพะนะ มันอุตส่าห์คัดเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆ
มันเป็นหน่อน้อยแบบนึงอีก
พู้น เบิ่งแต่ละกอ ไป เก็บขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งป่าโจดหนาตึกเลยขึ้นไปข้างเทิง ไป หาตามกอไป โอ้ย มันมีแต่หน่อน้อยๆ สั้นสักหลาย หน่อน้อยๆ สั้นเต็มอยู่ แต่ว่ากับเพิ่นก็ว่าบ่ให้เอา หน่อน้อย นี่ ได้แต่หน่อเหี่ยว เก็บหน่อเหี่ยวสิ นี่ครับ หน่อเหี่ยวบักใหญ่เลย หน่อสิล่ะ เพิ่นมักหน่อแบบนี้ว่าซั่นว่า มักหน่อเหี่ยว ไป พุ้น เสียงนกเขาเต็มเลย ไป ดันขึ้นไปครับ เบิ่งกอนี่ครับ หน่อแดงจ้ายวายอยู่นี่แหม พุ้นน่ะ กรอบๆ เลยเด้ พุ้นน่ะ เสียงคน โอ้ย เห็นเซี่ยวๆ อยู่พุ้น สอง อู้ หน่อที่สามอยู่ในโพด หน่อที่สามสิเอาได้บ่ได้ อู้ย เอาสองหน่อก็พอละ หน่อนั้นให้เพิ่นขึ้นไปเหี่ยวซะ ให้เพิ่นใหญ่ซะเนาะครับเนาะ ไป ไปกอใหม่ครับผม ที่บ่เอาก็สิได้เอาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มันจะงามๆ จังซี่แหม ถุงพายก็เต็ม เก็บลงไปเรื่อยๆ ครับ ยัดแหย่ลงไปนี่แหละ นี่ใกล้สิฮอดพื้นแล้วล่ะนี่ แหย่ใส่กันไปนี่แหละเนาะ ลงไปครับ กำลังเก็บลงเต็มถุงพายแล้ว หนักขนาดเลย เต็มถุงยามแล้ว เขาบอกว่าลงเคาะว่าซั่นว่า แต่ยามลงเพียงพอหลายแต่ว่าพี่น้องเอ้ย ก้อนนี้ พุ้นน่ะ นี่ สิใส่ใส่แล้วบัดนี้ถุงยามก็เต็มเลย ฟังเทื่อนถึงนี่บ่ไหว อู้ ฟังเสียง ฟังเสียงพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สามหน่อนี่แหม งามๆ อวบๆ เลย พุ้น คักขนาดเลย ใหญ่ๆ อวบๆ แต่ว่าถุงยามผัดเต็มแล้วบัดนี้ ใส่เสละบาดนี่ เอาบ่เนาะ นี่วางไว้นี่เนาะ วางไว้นี่ซะบ่ ปาด กอนี่แหม <laughs> โอ้ย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ สี่หน่อ คักขนาดเลย นี่กองเอเล่ ไป ไปเรื่อยครับ ขึ้นมารอบที่สอง ยังมาพ้ออยู่คือเก่าเบิ่ง โอ้ย ผมฟังเสียง ฟังเสียง หนึ่ง รอบที่สองนี่ สอง สาม สี่ โอ้ สี่หน่องามๆ เลยครับผม โอ้ น่ะ เอาขนาดนาดอีก พุ้นน่ะ กอเดียวครับ กอเดียว โอ้ คัก ไป ลงแล้วครับพี่ อวยลงแล้ว รอบที่สองแล้ว รอบที่สองก็ยังหนักไผหนักมันอีกอยู่คือเก่า ไป หมดหม่องสิใส่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อวยทางลงเถอะบัดนี้ โอ้ย ลงไปพุ้น กระสอบหนึ่งก็ตั้งไว้พุ้นแหละ ตั้งอยู่ไกลพุ้น จะกลับไปถืกหม่องเก่าบ่บุ มา ลง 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 อวยแล้วครับ อวยแล้ว สรุปผลนะครับ นี่ ขึ้นไปเที่ยวที่สองได้สามถุงพาย สามถุงพายนะครับ นี่เที่ยวแรก ได้กระสอบปุ๋ยหนึ่ง สองคน สองตายาย วันนี้ลุย สำหรับทริปหาเลาะเก็บโจดเขาอีด่างมื้อนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมให้นะครับผม หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะ แต่ละมื้อออกหาเลาะอย่างเดียว ถ้าบ่มีงานนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ บัดนี้ก็สิได้ลงกลับบ้านนะครับ เดินทางไกลเติบนะครับผม ระยะทางเกือบ 10 โลนะครับ ไป กลับบ้านกันครับ